นิทานเรื่อง เด็กหญิงผู้ตามหาดาวตก ณ ชายขอบหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบยามราตรี ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่นั่น กว้างใหญ่และมืดมิดเสียจนดวงดาวนับล้านดวงส่องประกายระยิบระยับ ราวกับเพชรเม็ดเล็กๆ ที่โปรยปรายลงมาจากสรวงสวรรค์ แสงจันทร์นวลผ่องสาดส่องลงมาอาบไล้หลังคาบ้านเรือนดินเผา และกระทบกับลำธารใสที่ไหลรินเบื้องล่าง เกิดเป็นประกายระยิบระยับราวกับมีเวทมนต์ ที่นี่เองมีเด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง นามว่าลูน่าอาศัยอยู่ ลูน่าเป็นเด็กหญิงที่ช่างฝัน และเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอมักจะใช้เวลาช่วงค่ำคืน นั่งอยู่ริมหน้าต่างบานเล็กๆ ในห้องนอนของเธอ ดวงตากลมโตสีน้ำตาลเข้มของเธอ มักจะจ้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ คอยเฝ้ารอคอยปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ใจที่เธอได้ยินจากคำบอกเล่าของยาย นั่นคือ ดาวตก ยายของลูน่าเล่าว่า ดาวตกมิใช่แค่ก้อนหินที่ร่วงหล่นลงมาจากฟ้า แต่มันคือน้ำตาของดวงดาว ที่จะนำพาความปรารถนาของผู้ที่ได้เห็นให้เป็นจริงได้ ยายมักจะพูดเสมอว่า หากเจ้าเห็นดาวตก จงอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ แล้วมันจะเป็นจริง เรื่องเล่านี้ทำให้หัวใจดวงน้อยของลูน่าพองโตด้วยความหวังและความฝัน เธอเฝ้ารอคอยดาวตกมานานแสนนาน แต่ก็ไม่เคยได้เห็นมันสักที คืนแล้วคืนเล่า ลูน่าก็ยังคงเฝ้ารอ เธอนั่งอยู่ริมหน้าต่างใต้ผ้าห่มผืนโปรด แม้ความหนาวเย็นของอากาศยามค่ำคืนจะกัดกินผิว แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ ดวงตาของเธอมักจะเบิกกว้างจ้องมองไปที่ผืนผ้าใบสีดำสนิทที่ประดับประดาด้วยดวงดาวนับล้าน ราวกับกำลังค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ วันหนึ่ง ยายของลูน่าล้มป่วยลงด้วยอาการที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ลูน่าเสียใจมาก เธออยากให้ยายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม เธอจึงตัดสินใจว่า เธอจะต้องออกตามหาดาวตกให้เจอ และจะขอพรให้ยายหายป่วย ในคืนเดือนแรมที่ท้องฟ้ามืดมิดที่สุด ดาวต่างๆส่องประกายชัดเจนราวกับใกล้แค่เอื้อม ลูน่าเตรียมตัวออกเดินทาง เธอสวมเสื้อคลุมตัวหนา ถือโคมไฟเล็กๆ ที่ยายมอบให้ และพกขนมปังติดตัวไปเล็กน้อย เธอแอบออกจากบ้านอย่างเงียบๆ เพื่อไม่ให้ใครรู้ เพราะรู้ว่าถ้าแม่รู้ เธอคงจะไม่ได้รับอนุญาตให้ไป ลูน่าเดินลัดเลาะไปตามทางเดินเล็กๆ ที่คุ้นเคย ผ่านหมู่บ้านที่เงียบสงัดยามค่ำคืน เธอเดินผ่านทุ่งข้าวโพดที่ต้นสูงกว่าตัวเธอมาก ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงใบข้าวโพดเสียดสีกันตามแรงลม ฟังดูน่ากลัวในความมืดมิด แต่ความมุ่งมั่นที่จะช่วยยายทำให้เธอไม่รู้สึกหวาดกลัวเลย เธอเดินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงเชิงเขาที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านมากที่สุด ยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่า บรรยากาศก็ยิ่งมืดมิดและเงียบสงัด เสียงของสัตว์กลางคืนเริ่มดังขึ้น ทั้งเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม เสียงนกฮูกร้องทัก และเสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูงเสียดฟ้า ราวกับป่ากำลังขับคลมบทคลางยามค่ำคืน แต่ลูน่าก็ยังคงเดินต่อไป เธอเชื่อว่ายิ่งเธอไปสูงเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งมีโอกาสได้เห็นดาวตกมากขึ้นเท่านั้น เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง ลูน่าก็รู้สึกเหนื่อยล้าเต็มที เธอจึงตัดสินใจพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนดูเหมือนร่มยักษ์ ลูน่านั่งพิงลำต้นต้นไม้ เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เธอกระซิบกับตัวเองว่า ดาวตกอยู่ไหนนะ ยายกำลังรอฉันอยู่นะ ขณะที่ลูน่ากำลังนั่งพักอยู่ ลมเย็นๆก็พัดผ่านเข้ามา พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วๆ ที่ฟังดูคล้ายเสียงคนพูด เสียงนั้นดังมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ ลูน่ารู้สึกตกใจเล็กน้อย แต่ด้วยความช่างสงสัย เธอก็ค่อยๆ คลานเข้าไปใกล้แหล่งกำเนิดเสียงนั้น และที่นั่นเอง เธอได้พบกับหิ่งห้อยตัวหนึ่งกำลังส่งแสงระยิบระยับอยู่กลางพุ่มไม้ หิ่งห้อยตัวนั้นไม่ได้เป็นหิ่งห้อยธรรมดา แต่มันดูเหมือนจะตัวใหญ่กว่าหิ่งห้อยทั่วไป และแสงของมันก็สว่างกว่ามาก เจ้าตัวน้อย มาทำอะไรคนเดียวกลางดึกในป่าเช่นนี้ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้ลูน่ารู้แล้วว่าเสียงนั้นมาจากหิ่งห้อยตัวนั้นเอง ลูน่ารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหิ่งห้อยสามารถพูดได้ ฉันกำลังตามหาดาวตกค่ะ ยายของฉันป่วย ฉันอยากจะขอพรให้ยายหายป่วย หิ่งห้อยตัวนั้นฟังเรื่องราวของลูน่าด้วยความเข้าใจ โอ้ เจ้าช่างมีจิตใจที่บริสุทธิ์นัก แต่ดาวตกไม่ได้ปรากฏให้เห็นง่ายๆหรอกนะ เจ้าตัวน้อย บางทีเจ้าอาจจะต้องตามหามันไปอีกนานแสนนาน ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะตามหาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ ลูน่าตอบด้วยความมุ่งมั่น หิ่งห้อยยิ้มบาง แสงของมันดูสว่างขึ้นเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยเจ้าเอง ข้าชื่อลูมีนา ข้าสามารถนำทางเจ้าได้ ลูน่าดีใจมากที่ได้เพื่อนร่วมทาง ลูมิน่านำทางลูน่าเดินลึกเข้าไปในป่า พวกมันเดินผ่านลำธารที่น้ำใสไหลริน ผ่านทุ่งดอกไม้เรืองแสงที่บานเฉพาะในยามค่ำคืน และผ่านถ้ำเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยค้างคาวที่หลับใหล ลูมิน่าเล่าเรื่องราวต่างๆ ของป่าให้ลูน่าฟัง ลูน่ารู้สึกทึ่งกับความงามและความลึกลับของธรรมชาติที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน การเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบาก ลูน่ารู้สึกเหนื่อยล้าและหนาว เธอเดินสะดุดก้อนหินหลายครั้ง และเกือบจะลื่นลงไปในลำธาร แต่ลูมิน่าก็ส่องแสงนำทางอยู่เสมอ และคอยให้กำลังใจลูน่าอยู่ไม่ห่าง สู้ๆ นะเจ้าตัวน้อย อีกไม่ไกลแล้ว ลูมิน่าส่งเสียงให้กำลังใจ ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงยอดเขาที่สูงที่สุดของป่า ที่นั่นท้องฟ้าเปิดกว้างมองเห็นดาวเตาได้ชัดเจนที่สุด ลมพัดแรงกว่าที่ใด และอากาศก็หนาวเย็นจนลูน่าต้องกอดตัวเองแน่น ลูน่าเงยหน้ามองท้องฟ้าด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยม เธอจ้องมองดวงดาวทีละดวง คอยสังเกตการณ์อย่างใจจดใจแคร์ ลูมิน่าบินวนอยู่รอบๆ ลูน่า ส่องแสงให้ความอบอุ่นเล็กน้อย เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ นาทีแล้วนาทีเล่า ลูน่ารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ยังไม่เห็นดาวตก เธอเริ่มคิดว่าบางทีเรื่องเล่าของยายอาจจะไม่เป็นจริง ทันใดนั้นเอง แสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า แสงนั้นพุ่งผ่านหมู่ดาวอย่างรวดเร็ว ทิ้งประกายระยิบระยับเป็นทางยาวลงมา มันคือ ดาวตก
ลูน่าเบิกตากว้างด้วยความตื่นเต้นและดีใจอย่างสุดขีด เธอรีบหลับตาลงทันที และตั้งจิตอธิษฐานด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และความปรารถนาอันแรงกล้า ขอให้ยายของฉันหายป่วย กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมด้วยเถิด เมื่อลูน่าลืมตาขึ้น ดาวตกก็หายลับไปจากสายตาแล้ว แต่ความรู้สึกอบอุ่นและเปี่ยมด้วยความหวังกลับอบอาวอยู่ในหัวใจของเธอ ลูมิน่าบินเข้ามาใกล้ เจ้าอธิษฐานแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ฉันขอให้ยายของฉันหายป่วย ลูน่าตอบด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง ลูมิน่าพยักหน้า ดีมากเจ้าตัวน้อย ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะกลับบ้านแล้ว ลูน่าและลูมิน่าเดินทางกลับหมู่บ้าน ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย บ่งบอกว่าใกล้รุ่งสางแล้ว ลูน่ารู้สึกเหนื่อยล้า แต่ก็มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เธอขอบคุณลูมิน่าสำหรับทุกสิ่ง ลูมิน่า เธอจะไม่ไปกับฉันที่หมู่บ้านหรือคะ ลูน่าถามด้วยความเสียดาย เมื่อเห็นลูมิน่าหยุดอยู่แค่ชายป่า ที่ของข้าคือป่าแห่งนี้เจ้าตัวน้อย แต่เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ ลูมิน่าตอบ พลางส่องแสงสว่างจ้าขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่จะบินหายลับเข้าไปในป่า ลูน่ากลับมาถึงบ้าน ในขณะที่แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องเข้ามาในหมู่บ้าน เธอรีบตรงไปที่ห้องของยายด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เมื่อลูน่าเปิดประตูเข้าไป เธอก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ยายของเธอนั่งอยู่บนเตียง ดวงตาของท่านเป็นประกายสดใส และรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า ยายดูแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลูน่าลูกรัก ลูกไปไหนมา แม่เป็นห่วงลูกแทบแย่ แม่ของลูน่าที่กำลังนั่งเฝ้ายายอยู่ กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นระคนโล่งใจ ลูน่ารีบวิ่งเข้าไปหายาย สวมกอดยายแน่น ยาย ยายหายป่วยแล้วใช่ไหมคะ ยายลูบผมของลูน่าเบาๆ ใช่แล้วลูกรัก ยายรู้สึกดีขึ้นมาก เหมือนไม่เคยป่วยมาก่อนเลย ลูน่ารู้ทันทีว่าพรที่เธอขอได้เป็นจริงแล้ว เธอเล่าเรื่องราวการเดินทางตามหาดาวตก การได้พบกับลูมิน่า และการอธิษฐานให้ยายฟังทั้งหมด แม่และยายของลูน่าต่างก็ฟังเรื่องราวของเธอด้วยความประหลาดใจและซาบซึ้งใจ ยายของลูน่ามองหลานสาวด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก ลูกรัก ยายบอกแล้วใช่ไหมว่าดาวตกจะนำพาความปรารถนาของผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์ให้เป็นจริงได้ แต่ลูกรู้ไหมว่าสิ่งที่ทำให้พรของลูกเป็นจริงนั้น ไม่ใช่แค่ดาวตกเท่านั้น แต่เป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของลูกต่างหาก ที่ทำให้เกิดปาฏิหาริย์นี้ขึ้นมา ลูน่าเข้าใจในสิ่งที่ยายพูด เธอรู้แล้วว่าการอธิษฐานเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ แต่ต้องมาพร้อมกับการลงมือทำ ความพยายาม และความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราปรารถนา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ลูน่าก็ไม่ได้เป็นเพียงเด็กหญิงที่ช่างฝันอีกต่อไป เธอกลายเป็นเด็กหญิงที่กล้าหาญและเต็มไปด้วยความเมตตา เธอเรียนรู้ที่จะมองเห็นความงามและความมหัศจรรย์ในสิ่งเล็กๆ รอบตัว และยังคงคอยเฝ้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่ครั้งนี้ไม่ได้มองหาดาวตกเพียงอย่างเดียว เธอมองหาดวงดาวทั้งหมดที่เปล่งประกาย และนึกถึงมิตรภาพของลูมิน่าที่ยังคงส่องสว่างอยู่ลึกไปในป่า เรื่องราวของเด็กหญิงผู้ตามหาดาวตก ถูกเล่าขานต่อๆ กันมาในหมู่บ้าน เป็นนิทานที่สอนให้ทุกคนรู้ว่า พลังแห่งความปรารถนาอันบริสุทธิ์ ผสานกับความมุ่งมั่นและกล้าหาญ สามารถนำพาปาฏิหาริย์มาสู่ชีวิตได้ และไม่ว่าความฝันจะดูยิ่งใหญ่เพียงใด ก็สามารถเป็นจริงได้ หากเราไม่หยุดที่จะเชื่อมั่นและลงมือทำ